ในนามกลุ่มบริษัทสีเบเยอร์ กลุ่มบริษัทที่มีประสบการณ์ในแวดวงธุรกิจ ผู้ผลิต และจัดจำหน่าย นวัตกรรมสีทาอาคารมากกว่า 60 ปี สู่ความสำเร็จของบริษัทสีคนไทย ที่ครองใจผู้บริโภค ด้วยนโยบาย การพัฒนาธุรกิจ ภายใต้แนวคิด Eco Wellness Innovation เปิดตัวพรีเซนเตอร์สีเบเยอร์ชิลด์แอนตี้ไวรัสโกไอออนสีทาภายในหนึ่งเดียว ที่ไม่ใช่แค่ยับยั้งไวรัส แต่กำจัดโคโรนาไวรัสได้ ภายในงานพบกับลิเดียสรานรัตน์และแมทธิวดีนสองพรีเซนเตอร์คนล่าสุด ที่จะมาร่วมบอกเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับเชื้อไวรัสโคโรนา รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
รู้สึกยินดีมากนะครับที่ทางคุณลิเดียแล้วก็คุณแมทธิวนะครับ ที่ได้เลือกที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสี Bayer Shield Antivirus นะครับ ก็สิ่งที่เรานำเสนอนะวันนี้ก็คือสิ่งที่มันเป็นนวัตกรรมที่ช่วยทำให้ รักษาแล้วก็ป้องกันคนที่เรารักที่อยู่ที่บ้านนะครับเป็นส่วนหนึ่งของ การดูแลคน สุขภาพนะครับเนื่องจากว่าไวรัสเนี่ยเราบอกไม่ได้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่แต่ว่าสิ่งที่เรามั่นใจได้อย่างหนึ่งก็คือเราสามารถป้องกันได้ทำให้ทุกพื้นผิวที่อยู่ในบ้านที่เราอยู่อาศัยเนี่ยปลอดภัยไว้ก่อนจากปัญหา Human Coronavirus นะฮะด้วยนวัตกรรมที่เรียกว่า Go Ion นะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ นะครับซึ่งมีคุณสมบัติในการทำลายล้างในตัวเชื้อ Human Coronavirus ได้ตรงจุดนะครับแล้วก็ผ่านการพิสูจน์จากสถาบันเทคโนโลยีด้านวิทยาศาสตร์จากประเทศอังกฤษ Virology นะครับ ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าเป็นสถาบันที่เป็นสีที่สามารถ จะกำจัดแล้วก็ฆ่า Human Coronavirus ได้ภายใน 2 ชั่วโมงนะครับและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือมันช่วยให้เกิดความปลอดภัยกับผู้ที่อยู่อาศัยทุกๆคนได้ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ครับนี่ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
พอมีการพูดคุยแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับทาง สี Bayer Shield นะครับ ถึงเรื่องของสีใหม่นะครับ Antivirus Go Ion นี่คือรู้สึกว่ามันตรงมากๆกับการใช้ชีวิตของเราในปัจจุบันนี้นะครับ ทุกคนทราบกันดีว่าเวลาออกไปนอกบ้านก็ควรจะต้องใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆใช้เจลอะไรต่างๆนะฮะเพื่อที่จะป้องกันตัวเองแล้วก็ครอบครัว แต่ว่าพอกลับมาอยู่ในบ้านของเรา บางทีเราคิดว่ามันอาจจะปลอดภัยแล้ว แต่ถ้าเกิดมันมีหนึ่งคนที่มาพร้อมไวรัส พร้อมแบคทีเรียหรืออะไรต่างๆ ที่มาอยู่ในบ้านเราแล้วมันก็อาจจะติดอยู่ในนั้น และทำร้ายเรากับครอบครัวได้ในสุดท้าย เพราะฉะนั้นอะไรที่เราสามารถทำได้และป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดครับ
ค่ะก็รู้สึกว่ามันเป็นนวัตกรรมที่ดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ ในยุคสมัยนี้นะคะ คือเราด้วยมีลูกเล็กนะคะแล้วก็กลัวอยู่แล้วเรื่องเชื้อโรคต่างๆนะคะ คือตอนแรกเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าเทคโนโลยีเนี้ยมันทำงานยังไงนะคะ ก็เลยได้คุยพูดคุยแล้วก็เข้าใจว่าถ้าสมมติว่าคนที่อยู่ในห้องเนี่ยมีเชื้อโคโรนาไวรัสหรือจะเป็นเชื้อหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเมื่อไหร่ที่จามปุ๊บเชื้อก็จะฟุ้งเข้าไปในอากาศ แต่ถ้าบ้านเราเนี่ยมันมีนวัตกรรมแบบนี้ ถ้าไวรัสหรือเชื้อโรคอะไรต่างๆเนี่ยตกไปอยู่ตามพื้นผนังที่มีสีเนี่ยมันก็จะทำการฆ่าเชื้อโรคตรงนั้นได้เลยก็คือทำมาจากโกลไอออนนะคะก็คือทองคำมันก็จะสามารถเป็นอนุมูลที่แบบเล็กมากที่เข้าไปเจาะแล้วก็ทำลายไวรัสได้เลยค่ะ
Part หนึ่งของการเตรียมตัวเพื่อป้องกันนะครับ เพราะว่านอกจากว่าเราสามารถทำกับตัวเราเองแล้วโดยการใส่หน้ากากแล้วก็ล้างมือบ่อยๆแล้วเนี่ย part หนึ่งก็คือเราต้องเตรียมสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยให้ปลอดภัยอยู่เสมอ ไม่ใช่เพียงแค่บ้านนะครับ ในสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน โรงพยาบาล โรงแรม สถานที่ที่เป็น common place ต่างๆ ที่มีคนจะอยู่ในจำนวนมากเนี่ย ผมมองว่าการป้องกันไว้ก่อน โดยที่เราไม่รู้ว่าเชื้อที่มากับผู้ที่ติดมาด้วยเนี่ยจะเป็นใครหรือคนไหนเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้ปลอดภัยกับผู้ที่ผ่านมาหรือใช้ในสถานที่นั้นๆ นอกเหนือจากบ้านเองแล้ว เพราะฉะนั้น ผมมั่นใจครับว่า นวัตกรรมใหม่จากทางเบเยอร์เองจากเบเยอร์ชิลด์แอนตี้ไวรัสเนี่ยสามารถช่วยสร้างความมั่นใจเหล่านั้นให้กับผู้บริโภคทุกคนได้ เราสามารถอยู่อาศัยได้อย่างปลอดภัยและสบายใจครับ